นายกคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านนายกคะที่ท่านนายกเคยบอกว่าจะหารือกับทางคุณมาเน็ตในเรื่องแก้ปัญหาฝุ่นของกัมพูชาความคืบหน้าได้มีการคุยกันยังคะ
ครับ มีคุยครับมีคุยตลอดครับคุยกับเมื่อวานนี้ก็เมื่อกี้เพิ่งคุยกับผู้ช่วยท่านไปอีกรอบหนึ่ง นะครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าทาง อุปกรณ์หรือองค์ความรู้ทั้งหลาย ในประเทศกัมพูชาเนี่ยไม่เทียบเท่าเรานะครับกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพย์ของเขาเนี่ยไม่มีอุปกรณ์ไม่มี ปัจจัยเทียบเท่าเราแต่ว่าแน่นอนครับเขาใส่ใจเหมือนกับเรา นะครับเขาก็เนี่ย วันที่7ที่จะมาเนี่ยก็จะพูดคุยว่าเราจะมี เรื่องที่จะช่วยเหลือเขาได้อย่างไรบ้างตรงนี้นะครับ
แสดงว่าไทยเราพร้อมที่จะเข้าไป support เขาเพื่อ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนเพราะถ้าเกิดเราไม่ช่วยเราเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับถ้าเราไม่ช่วยเราก็เดือดร้อนด้วย นะครับเราก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันมาโดยตลอดเรื่องนี้ต้องช่วยครับแน่นอนครับ
ท่านขาปัญหาเฉพาะหน้าตอนนี้รู้สึกในพื้นที่กรุงเทพเองเนี่ยฝุ่นมันทวีความรุนแรงมากมากขึ้นมาอีกนิดนึงตรงนี้เรามีการสั่งการอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็มีการสั่งการครับเดี๋ยววันจันทร์จะมีเรื่องสั่งการหลายเรื่องไม่ใช่วันจันทร์โทษทีวันอังคารนะครับจะมีการเข้าครม.นะครับหลายเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่อง มาตรการที่ต้องใช้เป็น negative incentive ที่ถ้าเกิดใครไม่ปฏิบัติตามก็จะต้องถูกลงโทษนะครับหมายความสินค้าต่างๆถ้าเกิดมีการพิสูจน์ทราบได้ว่าผลิตผลออกมามีแล้วก็มีการเผาเกิดขึ้นก็จะไม่รับการมาตรการช่วยเหลือทางด้านการเกษตรอะไรหลายๆอย่างนะครับขอให้ ฟังการสั่งการวันอังคารแล้วกัน นะครับ
ท่านค่ะในภาคอุตสาหกรรมเองที่ผ่านมาเขาก็ให้ความร่วมมือกับทางรัฐดี
ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ครับตอนนี้ครับแต่เราอย่างที่เรียนนะครับว่า ปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหามันปัญหาธรรมชาติอย่างเดียวเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมาจากเศรษฐกิจ นะครับเพราะพี่น้องเองก็ต้องมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดต้องมีการไม่เผานะครับไม่ขีดก้านเดียวเนี่ยมันง่ายต่อการที่จะกำจัดซากวัชพืชแต่ว่า ตรงนี้เราให้องค์ความรู้เข้าไปแล้วเขาเข้าใจแล้วในสิ่งที่เขาทำไม่ถูกแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการช่วยเหลือจากภาครัฐ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดระยะหลังนี้ผมขอความช่วยเหลือจากท่านกองทัพค่อนข้างจะเยอะ ในการที่จะช่วยลำเลียงพวกซากวัชพืชออกมาโรงงาน ทำไบโอดีเซลเอ่ยนะครับทำเรื่องถ่าน อัดทำถ่านไร้ควันต่างๆนานาหรือทำปุ๋ยเนี่ยก็ต้องมี รถยนต์ไปขนซากพวกนี้ออกมาก็ขอความช่วยเหลือจากกองทัพค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนนี้เราก็ต้องช่วยกันอยู่
ท่านคะเมื่อวานที่ได้พบกับตัวแทนทางแบงก์จีทาง AAB
AIBB ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะมีความคืบหน้าหรือว่าเขาสนใจในเรื่องของแลนด์บริดจ์เราในการเข้ามา
คนอาจจะไม่เข้าใจว่า AIBB จริงๆแล้วเป็นแบงค์ที่ให้ความสนับสนุนทางด้านการเงินกับ infrastructure project ระดับภูมิภาคค่อนข้างจะเยอะเหมือนกับ ADB ของญี่ปุ่นนะครับก็เมื่อวานนี้เข้ามาก็ชอบนโยบายของพรรคเรามาก
อืม
นะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ Land Bridge แล้วก็ที่ผมกล่าวไปคร่าวๆคือเรื่องของ Aviation Upgrade ที่จะยกระดับสนามบิน ทั่วประเทศนะครับตรงนี้เขาก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยนะครับ Land Bridge ที่เขามั่นใจนะครับว่าเขาจะมีส่วนร่วมแน่นอนนะครับ
ทางนี้ทางเขาก็พร้อมสนับสนุนในภาคเอกชนที่สนใจจะมาลงทุนเราอย่างเต็มที่
หลายๆด้านด้วยครับไม่ใช่แค่ด้านนี้อย่างเดียวในแง่ของการทำการศึกษา
อืม
ในเบื้องต้นด้วยก็ตามทีก็ถือว่าเป็น ใช้คำว่าเป็นองค์กรอิสระแล้วกันนะครับที่เขาอยากที่เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็จะให้ จะทำการ study เกิดขึ้นนะครับแล้วก็นอกเหนือไปจากเรื่องของลงทุนทางด้าน infrastructure แล้ว เขาก็ยัง มีความสนใจทางด้านการศึกษาด้วย ก็จะให้ทางด้าน technical assistance มา ว่าจะทำยังไงเพื่อยกระดับการศึกษาของไทยเข้ามา ทางผมเองก็จะจัดเจ้าที่ที่เหมาะสมไปคุยนะครับ
ถ้าอยากให้ขยายความนิดนึงเมื่อวานที่ได้คุยกับคุณรัฐมนตรีสุดาวรรณนะคะเกี่ยวกับเรื่องฟรีวีซ่าแล้วก็คล้ายๆเป็น ที่จะรวมกลุ่มกับ CLMV ของประเทศไทยนะคะ
ครับเมื่อวานนี้พอดีท่านสุดาวรรณกลับมาจากประชุมรัฐมนตรี
ค่ะ
ท่องเที่ยวที่สปป.ลาวนะครับ
ค่ะ
ก็มีการคุยกันหลายมิติที่ผมฝากไปเรื่องหลักก็คือเรื่องของ ที่ CLMV บวกกับมาเลเซียที่จะมาช่วยกันทำเรื่องของการท่องเที่ยวระดับภูมิภาค นะครับหลายๆเรื่องเขาก็มีความคืบหน้าแต่จริงๆแล้วก็ยังต้องยอมรับว่ายังไม่ไปไกลอย่างที่ผมหวัง นะครับเอาเรื่องแรกๆเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดสมมุติว่าบินเข้ามาประเทศไทยแล้ว สมมตินักท่องเที่ยวสมมติยกตัวอย่างแล้วกันเป็นชาวออสเตรียบินเข้ามาประเทศไทยแล้วประเทศไทยยกเว้นวีซ่าไปแล้วเนี่ยเขาสามารถเดินทางไปในประเทศ ลาวกัมพูชา เวียดนามมาเลเซียได้เลยเหมือนกับไปที่เราไปยุโรปไปเชงเก้นนะครับเวลาไปเข้าไปที่ฝรั่งเศสแล้วก็สามารถไปอิตาลีสเปน
อืม
นะครับสวิสได้เลยอย่างเงี้ยผมอยากให้เป็นลักษณะนี้มากกว่า นะครับก็ท่านรัฐมนตรีสุดาวรรณก็รับไปประสานต่อ นะครับก็ต้องยอมรับว่าแต่ละประเทศก็อาจจะมีขีดจำกัดต่างกัน นะครับ แต่ว่า เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็มีการสังสรรค์กับทางท่านทูต เล่นฟุตบอลแต่ผมไม่ได้เล่นนะครับไปดูเฉยๆแล้วก็ร่วมทานอาหารค่ำ ก็เลยมีการพูดคุยกับ ทูตกัมพูชาทูตมาเลเซียแล้วก็ทูตเวียดนาม ว่า เรื่องนี้เนี่ยผมอยากให้มีการผลักดันลงมาเพราะว่ารัฐมนตรีสุดาวรรณบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของ top down หมายถึงว่าต้องให้ ประธานาธิบดีหรือว่านายกรัฐมนตรีของแต่ละประเทศเนี่ยสั่งลงมานะครับผมก็ฝากไป ว่าท่านทูตจะเอายังไงท่านทูตบอกเดี๋ยวท่านทูตจะเดินเรื่องไปให้ก่อนแล้วถ้าเกิดต้องการให้ผมผลักดันโดยตรง top down ลงมาผมก็จะยกหูหา ท่านผู้นำประเทศทุกๆท่านนะครับแต่แน่นอนครับท่านฮุนมาเน็ตมาวันที่7นี้คงหยิบยกเรื่องนี้เข้ามานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกประเทศก็ได้ประโยชน์เพราะว่าจะเป็นเวียดนามเองก็มี regional airline ที่แข็งแกร่งคือเวียดเจ็ตซึ่งทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเขามีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับมาเลเซียเองก็มีแอร์เอเชียนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทุกประเทศก็ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ประเทศไทยเองก็มีสนามบินที่ซึ่งถือว่าดีสุดในภูมิภาคนี้อันหนึ่ง นะครับเวลามีชาวต่างชาติบินเข้ามาแล้วก็ใช้จุดนี้เป็นจุดกระจายตัวนักท่องเที่ยวต่างไปนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่ามีใครติด นะครับถ้าเกิดติดก็ ผมก็ไม่คอย รถไฟขบวนนี้ออกแล้วนะครับ
อืม
นอกจากกลุ่มประเทศสี่ประเทศนี้เราจะขยายไปกลุ่มอาเซียนด้วย
คงเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มีพื้นที่ที่ติดกันนะครับ
นายกคะดิจิทัลวอลเล็ตมีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างคะตอนนี้
เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับทางคุณ จุลพันธ์นะครับ
เห็นว่าต้องรอคำเสนอแนะจากปปชแต่เราก็
ก็รอมานานแล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องผมคิดว่าก็ต้องมันต้องมีวิธีการที่ต้องเดินต่อเพราะว่าคำเสนอแนะยังไม่มาทีหนึ่งนะแล้วพี่น้องประชาชนก็คอยไม่ได้
เหมือนทางปปชก็บอกว่ารอทางรัฐบาลรัฐบาลรอปปชตรงนี้มันจะทำให้
นะครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่ารัฐบาลรอปปช.รอรัฐบาลเรื่องอะไร
ปราบปรามได้ไหมคะ
นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมก็จะสอบถามดีกว่าอย่าให้พูดไปโดยที่ยังไม่มีข้อมูลดีกว่านะครับขอเป็นต้นอาทิตย์หน้าแล้วกัน
ท่านคะขออีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องตอนนี้เนี่ยดูเหมือนคนพุ่งเป้าไปที่การ เขาเรียกตบทรัพย์รีดทรัพย์จากกระบวนการบางกระบวนการที่โยงใยกับนักการเมืองค่ะตอนนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่เราท่านนายกได้มีการสั่งการหรือบอกอะไรเขาไหมคะ
เรื่องนี้เป็นนโยบายที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับในรัฐบาลนี้ว่าเราไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลย นะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วกับทุกท่านว่าเรื่องนี้เรารับไม่ได้ นะครับฝ่าย ปราบปรามก็ต้องจัดการเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลย นะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ